พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยันตุนิมิตังอวมังคารัญจโยจมานะโพจโกนะสัจจโตปปะกะโห ตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุติ โอนสาทโวดุราสปุริสาเจ้าทั้งหลายผู้ปรารถนาหายังสุขสามประการมินีละพานเป็นที่แล้ว จงตั้งโสตประสาทแก้วทั้งสองฟังยังพระธรรมเทศนา มักไทยจะปราบแพ้ขาดไรโพยภัยอันตรายมีภายในและภายนอกขันธาสันดานกล่าวคือว่าราสาภัยโจรภัยอัคคีภัยมรณะภัย และสัพพะความบ่พึงพอใจต่างๆอันแทรกเข้ามาในระหว่างกล่าวคือว่า เคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเทวดาบนดลนิมิตให้เห็นเหตุต่างๆในระหว่างในเฮือนซ่านและเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่มนานา ทั้งสัตว์สางัวควายของเลี้ยงผิดสังเกต ให้เห็นอุบัติเหตุและอุคคนิมิตก็ดี เป็นสิ่งกาลากินีอปีมีโทษแท้ผงเฒ่าแก่พ่อแม่และลุงตากับญาติวงศา ญาติกาพี่น้องเห็นความเดียวบ่พร้อมนึกเดียวน้อมเอายังคุณ พระสัพพายุเจ้าองค์ประเสริฐพระธรรมอันล้ำเลิศสิบประการพระอริยสงฆ์ผู้เบิกบานเป็นสีคู่กับทั้งหมู่พระสงฆ์มุติสงฆ์ตนทรงศีลบริสุทธิ์ใสสะอาดอันเป็นพระรัตนตรัยแก้ว อาทั้งสามมีเตชะอานุภาพงามเหลือหลายแลจงมาเป็นที่พึ่งผาแพ้ฝูงหมู่โพยภัย กำจัดเคราะห์เข็นเสนียดจันให้นิมิตอันบ่ดีและอุปัฏฐวนคนตายทั้งหลายอันได้เห็นและได้ยินแล้วนั้น ให้หายเสียงสูญไปเป็นจึงได้นิมนต์พระสงฆ์พระเจ้ามาสูตรพระพุทธมนต์ เพื่อระงับกำจัดนิมิตอันบ่ดีเหล่านั้นให้เสียงสูญไปสมดังคาถาอันเป็นไว้ ยากรภาสิทธวา ยันทุนนิมิตตังอวมังคารังดังนี้เป็นเท่ายันทุนนิมิตตังจะอันวานิมิตอันสัวให้อันใดก็ดี ยังอาวะมังคารังจะอันว่าสิ่งอันบ่เป็นมงคลอันใดก็ดีสัทโทอันวานเสียงนกอันบ่ถือเนื้อเพึงใจอันใดก็ดีปาปัคขโหอันว่าบาปเคราะห์เข็น เหตุให้อันใดก็ดี ทุตสุปีนังอันว่าความฝันอันชั่วให้อันบ่เป็นที่ชอบใจอันใดก็ดี ซึ่งมีอยู่ขอให้สิ่งอัปปีชั่วให้ที่บ่พึงพอใจทั้งหลายฝูงนั้น วินาสเมนตุจงพลันเสียงไปสูญไปด้วยเถิน และอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้า นิมิตอันชั่วให้นั้นได้แก่สิ่งที่เห็นปรากฏขึ้นมาจำเพาะต่อหน้าเป็นต้นว่า ห้องละฆังดังขึ้นเองเองน้ำหมอกห้องแมงมุมตึงทองหนูห้องในเฮือนผิดธรรมดาไก่สีขาหมาออกลูกเทิงเฮือนเลือดตกนกตายต่อหน้ากิ่งงาไม้หักลงมางัวควายถือกวงและเกือกสี เกือกสีเคลื่อนห้องลอกคาบตาสมินเห็นงูทำทางกลางเว้นขึ้นเฮือนขี่ไข่ขางแมงวันขี่ใส่เครื่องนุ่งห่ม ผ้าพาหน้าซ้ายคาเฮือนแล หลังเฮือนเหล่านี้เป็นนิมิตความฝันอันชั่วให้แท้แล เสียงนกอันเป็นที่บ่ชอบใจนั้นได้แก่เสียงนกกูหูกนกเขาแมวนกขี้เทียและบางลัวเสียงพายดังกูห้องกุกเรียกห้องฮับเอาขวัญ ทั้งข้างลุ่มและข้างเทิงเสียงอันบ่พอใจดังอยู่เทิงอากาศเป็นเสียงบ่พอใจ สักหยะอีหลีเฮ็ดให้ขนหัว พองสยองเก้าใจสั่นหวั่นไหวไปมาความฝันอันบ่ดีบ่เป็นที่พึงพอใจนั้นได้แก่ฝันต่างๆคือว่าฝันว่าได้อวดอ้างโหนโตฝันว่าได้ฟ้อนโฮและเต้นล่ำขับห้องแต่งเพศย่องเอกอวดเอกายา ฝันว่าอหิงสางัวควายตกต้นไม้ฝันว่าเขาจับได้ผูกมัดโซ่ และคือคาฝันว่าแขวหลุดลอนเสียไปฝันว่าได้ขี่อาสาไนและเกียนรถห้าง ฝันว่าต่างๆมีลิ่นวาวขี่เฮือบินแห่กฐินและบั้งไฟความฝันเหล่านี้เป็นความฝันอันชั่วร้ายแท้ดีๆแล อุบัติเหตุให้สี่ประการได้แก่นิมิตอันชั่วร้ายเสียงนกที่บ่น่าชอบใจ หนึ่งบาปเคราะห์สี่ชั่วร้ายหนึ่งและฝันร้ายต่างๆเหล่านี้ ຊື່ວ່າອະວະມຸງຄຸນເປັນບໍ່ດີໃຫ້ໂທດແຖມ ພະຫຸງเวสารนังยันติสัพพาพันตานิวานานิจะอารามะลุกขาเจติญานิมนุสสะพยาภัตติตา ดังนี้เป็นเข้ามัสสาอันวะทั้งหลายเมื่อภัยมาคุกคามถึงตนแล้วยอมเอาภูเขาและอาหารต้นไม้เจดีย์มาเป็นที่พึ่ง ที่จังที่พึ่งอันแท้จริงนั่นได้แก่การน้อมระนึกเอาคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้าและคุณของพระสังฆเจ้ามาเป็นที่พึ่ง ก็จะพ้นจากอันตรายและห้ามเหตุชั่วให้ได้สมกับเทศนาอันมีมาในพุทธภาษิตว่าโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโต ดังนี้เป็นเข้าผู้ใดได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้ามาเป็นที่พึ่ง ยอมพ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวง สายันโตโพธิญาโมเลพระพุทธเจ้าผู้ทรงประจนมั่นอยู่เทิงเงาไม้สีมหาโพธิ์เป็นผู้เลิศแล้วด้วยความยินดี อยู่เทิงอาภิเษกแกนแถนแก้วแล้วจึงให้ความเจริญยินดีแก่เศร้าสายราชว่าพระองค์ทรงสนะมั่นอยู่เหนืออมาปราสิตะบัลลังก์แทนแก้วอันเป็นไสยมงคลเหนือใบบัวคือแผ่นปัตตภีที่เป็นประธานอันนี้ มีสันใดขอให้ท่านผู้เป็นเจ้า ศรัทธาและเจ้าของเฮือนและญาติมิตรสหายทั้งหลายจงพ่ายแพ้ ฝูงหมู่อุบัติเหตุให้ให้เสี่ยงไปสูญไปอย่าได้ข้างค่าเทิน อันหนึ่งทานทั้งหลายประพฤติชอบด้วยกายวาจาและใจในเวลาวันนี้ชื่อว่าระนึกถึง คุณงามความดีหุ่งเฮืองและขณะนี้ผู้ดีขอให้ท่านจงเป็นผู้ปราศจากโศกโรคภัยกับอุปัทวะอันตรายจงให้สงบระงับหายไป ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยที่พวกท่านได้เข้าลบอายุวันนาสุขาภาละจงเกิดมีแก่เจ้ามูลศรัทธา จะปรารถนาอันใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมก็จงให้ดังได้ดังคำมักคำปรารถนานิธิตาก็เสด็จลงดรบวนควรตัวนี้ก่อนแล้ว
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุ